ห้า สายพันธุ์สุนัขในราชวงศ์ต่างประเทศ สายพันธุ์แรกก็จะเป็นเวลคอร์กี้นะครับ พระราชินีอลิซาเบธที่สอง ราชวงศ์อังกฤษท่านได้ชอบสายพันธุ์นี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงน้องพันธุ์คอร์กี้เนี่ยมาเป็นจำนวนหลายๆตัวหลายๆสิบตัวเลยนะครับ ด้วยความโดดเด่นของสุนัขสายพันธุ์เวลคอร์กี้เนี่ยสมัยก่อน ที่เราเห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือในเรื่องของของมีการตัดหาง รูปร่างลักษณะที่เขาเป็นสุนัขที่ขาสั้นเตี้ยลำตัวยาว หูตั้งแล้วก็หน้าเขาดูแหลม พอมันประกอบกันเป็นรูป body แบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็เลยนิยม เวลาเขาเดินถ้ามองข้างหลังเนี่ยก้นเขาก็จะย้ายไปย้ายมา แล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องของการตัดทรงผมของสุนัขที่เป็นรูปหัวใจตรงบริเวณส่วนก้น มันก็จะดูเป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งที่คนก็จะนิยมเลี้ยงขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีการไม่ตัดหางละ พอไม่มีหางก็จะดูแปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่รูปทรงก็ยังคงเป็นแบบเดิม แล้วสีใหม่เข้ามาก็จะเป็นสีที่อย่างที่เคยเราชินตาก็จะเป็นสีที่ออกมาครีมครีม แต่พอเป็นสีใหม่ bleach สีออกดำ แล้วก็มีสีแซมอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดูดูแปลกขึ้นมาอีกอีกแบบหนึ่งนะ โดยรวมๆแล้วนิสัยสายพันธุ์นี้ก็ยังเป็นนิสัยที่ที่อ้อนเอาอกเอาใจ มีความกระตือรือร้นในการหยอกล้อเล่นกับเรานะครับ ก็ยังยังเป็นสุนัขที่ที่นิยมเลี้ยงในบ้านเราด้วยนะครับผม สอง Cavalier King Charles Spaniel สายพันธุ์นี้นะครับจะเป็นสุนัขที่นิยมนะครับในราชวงศ์อังกฤษตั้งแต่สมัยของพระเจ้าชาลที่หนึ่งจนมาถึงพระเจ้าชาลที่สองเนี่ยทรงโปรดปรานสุนัขสายพันธุ์นี้เป็นอย่างมาก ก็ทำให้สุนัขสายพันธุ์นี้มีความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงในปัจจุบันที่เราเลี้ยงกันเนี่ยแล้วเราได้สัมผัสกับการเลี้ยงคาวาเลียมานะครับเป็นสุนัขที่มีความเรียบร้อย มีความอ่อนโยนขี้อ้อนนะครับถ้าพอพูดภาษาคนเลี้ยงสุนัขทั่วไปก็คือสามารถ เอามาอยู่กับเราและทำให้เราเนี่ยมันมีความสุขในการเลี้ยงหรือว่าอยู่กับเขาได้โดยที่เราไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ถ้าเราเหน็ดเหนื่อยจากงานหรือว่าเวลาเรากลับมาบ้านเขาก็จะมาสามารถเติมเต็มในความรู้สึกของเรา ได้เป็นอย่างดีนะครับ ลักษณะของน้องหมาไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็อยู่ในระดับกลางด้วยหูที่ตกนะครับ ตาที่โตนะครับ กระบอกปากที่ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับ ด้วยท่าทางการเดินหรือว่าการวิ่งด้วยขนหางเนี่ยหรือว่าขนบริเวณที่ทิ้งตามตัวก็ดูให้สง่างาม เวลาเราอุ้มหรือว่าพาไปไหนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะพาไปด้วยได้ เพราะว่าเขาเป็นสุนัขที่อยู่ในขนาดของกลาง สาม เชาเชาในราชวงศ์ก็คือสุนัขสายพันธุ์เชาเชานะครับ สุนัขสายพันธุ์เชาเชานะครับเป็นสุนัขที่นิยมเลี้ยงในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะที่ประเทศจีนนะครับ ด้วยความสง่างามนะครับที่ขนเนี่ยเขาฟูแล้วก็ตัวใหญ่คล้ายๆราชสีห์เป็นที่โปรดปรานในสมัย นั้นนะครับ เป็นสุนัขที่อยู่ในเมืองหนาว ด้วยอุปนิสัยที่เขา เป็นสุนัขที่ชอบสันโดษแล้วก็รักเจ้าของเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาก็จะเอาใช้ในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันในกลุ่มของสุนัขในปัจจุบันก็จะเรียกเหมือนว่าเป็นสุนัขอารักขาประจำตัวหรือว่าประจำสถานที่ในราชวัง เพราะว่าด้วยสุนัขเชาๆเป็นสุนัขตัวค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะน่าเกรงขาม ในบ้านเราเนี่ยเอามาก็จะเป็นตั้งแต่ตัวดูใหญ่ๆออกก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะกับคนในบ้านเรามากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่าง แล้วก็ลักษณะยังคงเป็นแบบเดิมนะครับ แต่ว่าตัวอาจจะเล็กลงหน่อยเพื่อให้ดูแลได้ง่ายขึ้น ท่านใดที่อยากจะนำสุนัขสายพันธุ์นี้เข้ามาเลี้ยงในบ้านเรา สิ่งแรกเลยก็คงต้องดูในเรื่องของสภาพอากาศ ห้องที่เลี้ยงน้องก็อาจจะต้องเป็นสามารถปรับอากาศทำความเย็นได้อย่างดี เพราะว่าด้วยตัวเขาด้วยขนเขายาวแล้วก็ฟูหนาเนี่ยการระบายความร้อนด้วย body ของเขา การหายใจด้วยปาก การระบายความร้อนด้วยปากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันไม่เพียงพอสำหรับในการใช้ชีวิตในอากาศปกติ ก็อาจจะต้องเลี้ยงดูในห้องที่เป็นห้องปรับอากาศ มีน้ำมีพัดลมเพื่อความปลอดภัยของของตัวน้อง สี่ Labrador Retriever สมัยของพระเจ้าจอร์จที่หกเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงได้นำมาเลี้ยงโดยท่านโปรดปรานมากที่สุดก็คือลาบราดอร์สีเหลืองนะครับด้วยนิสัยของลาบราดอร์รีทรีเวอร์ก็จะเป็นสุนัขทั่วๆไปในปัจจุบันเป็นสุนัขที่มีความกระตือรือร้นใช้ประสาทสัมผัสจมูกได้ดี มีการค้นหาในทางทหาร หรือว่าทางตำรวจหรือว่าในส่วนอื่นๆก็ได้ใช้จุดเด่นของสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์คือเอาไปฝึกใช้งาน คนที่จะเลี้ยงสายพันธุ์นี้นะครับต้องมีความกระตือรือร้น เพราะว่าเป็นสุนัขในเชิงกีฬาจะต้องมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งออกกำลังกายหรือมีกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามหรือว่าเรื่องของการว่ายน้ำการฝึกตามวัยก็อาจจะต้องมีการดูแลเขาเป็นอย่างดีตามขั้นตอน เพื่อให้เขาได้อยู่กับเราอย่างมีคุณภาพ เชื่อฟังคำสั่งอย่างที่เราต้องการนะครับเพราะสุนัขลาบราดอร์เป็นสุนัขที่สามารถจดจำคำสั่งได้ดีเช่นกันนะครับ ห้า ซามอยอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยู่ในราชวงศ์นะครับ โดยที่นายกรัฐมนตรีเยอรมันนะครับได้นำมาถวายกับพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ด สุนัขสายพันธุ์ซามอยนะครับ โดยหลักๆเลยคนเริ่มนิยมเอามาเลี้ยงในบ้านเรานะครับ ด้วยสุนัขซามอยเป็นสุนัขที่ขนสีขาวฟูดูสะอาดนิสัยของเขาเนี่ยที่อ้อนที่เอาใจความเฉลียวฉลาด มีพลังงานพอสมควรทำให้เราเนี่ยมีมีกิจกรรมกับเขาได้อย่างพอดีในบ้านเรานะซามอยเป็นสุนัขพันธุ์ต่างประเทศนะครับอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเลี้ยงดูน้องซามอยก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของของสภาพอากาศ อาจจะต้องอยู่ในห้องแอร์ซะเป็นส่วนใหญ่ ข้อควรระวังในเรื่องของการเลี้ยงดูนะครับ ตั้งแต่ตอนเด็กที่เราได้มาควรที่จะจัดพื้นที่นะครับ อย่าให้น้องเดินในพื้นที่ลื่น การฉีดวัคซีนครบตามวัยตามโปรแกรมการฉีดวัคซีนของสัตวแพทย์ ฝึกสุนัขตามวัย เราก็จะได้สุนัขพันธุ์ซามอยที่มีความเข้าใจหรือว่าสามารถสื่อสารกับเราได้อย่างอย่างดีครับ